ขั้นเทพเกมออนไลน์ ไก่ตันสุดตึงราคาเริ่มต้นเพียง 39 บาท และไก่ตันยอดเยี่ยมหลายราคาหลายแบบมีให้เลือกมากมาย นอกจากขายรหัสไก่ตัน ทางร้านยังมี gift ผลปีศาจและกด game pass map ต่างๆ อีกมากมาย นอกจากนี้จำหน่าย gift card ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยด้วยเด้อ
ซื้อมาจากไหนอ่ะ ไก่ตันโคตรถูก
เลช็อป
มีรหัสไก่ตันเผ่าV4ขายด้วย
เรช็อปไก่ตันมีตั้งแต่ราคา 1 บาทจนถึงราคา 259 บาท แต่พี่ขอแนะนำไก่ตันเผ่า V4 ราคา 59 บาท คุ้มสุด เพราะมีโอกาสได้รหัสเผ่า V4 ถาวร อย่าลืมไปใช้บริการเลช็อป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 แล้วก็อีกร้านนะทุกคนร้านหมูหยองช็อปนะทุกคนเป็นร้านขายไอดีไก่ตันและกล่องสุ่มที่ราคาโคตรถูกเลยนะทุกคนเริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทนะทุกคน แล้วก็ขายไอดีไก่ตันนะทุกคนราคาสูงสุดแค่ 109 บาทเองทุกคนเพิ่มอีก 1 บาทก็เป็น 10 บาทแล้วทุกคนโคตรคุ้มเลยนะ แถมทางร้านยังมีไอดีไก่ตันเผ่า V4 ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหราคาโคตรถูกโคตรคุ้มเลยนะทุกคนอย่าลืมไปจัดนะทุกคนโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวิดัตชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะพาไปดูนะครับรูปหลุดอันนี้มันเหมือนมันเชื่อมโยงกันเลยทุกคนมันซะนะอันนี้ที่พี่ไปเจอมานะครับทุกคนมันเป็นรูปหลุดทางด้าน fan-made นะทุกคนเป็นทางด้าน fan-made ของผลยางนะครับทุกคนผลยางของเกียร์4นะทุกคนผลยาง awake นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับทุกคนว่ามันเท่มันแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูนะทุกคนให้ทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่ดิก่อนที่จะไปดูมาสุ่มผลก่อนแล้วกันทุกคน มันสว่างเกินไปไหมขอปิด RTX ก่อนแบบนี้ดีกว่าทุกคนค่อยมองง่ายนะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวจะมาสุ่มผลกันละครับตุ้ยสูตรคืออะไรวะสูตรสุ่มไอ้เหี้ยกูรัวแล้วกูตุ้ยเหี้ยพี่รั่วแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย รั่วแล้วพี่โอ้โหโทษทีทุกคนเฮ้ยเพิ่งตื่นนอนมันเบอร์เบอร์เนี่ยนะครับทุกคนสมองเป็นเบอร์เบอร์เนี่ยนะ <laughs> ก่อนที่จะสุ่มผลนะเดี๋ยวสูตรจากน้องคนนี้นะทุกคนน้องเขาบอกว่าเปิดเผ่าแล้วสุ่มได้ control เหรอ เดี๋ยวพี่จะพาไปเดี๋ยวขอไปเปิดเผ่าละก่อนละกันนะทุกคนเปิดเผ่าแล้วสุ่มเหรอ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ ทำการเปิดเผ่าได้แล้วนะครับทุกคน
2 seconds later.
มาครับทุกคนพี่เปิดเผ่าแล้วนะอันนี้คือเปิดเผ่านะมาเฮ้ยสูตรกูจะขอ control อีกขนละกันแล้วก็ไปสุ่มผลใช่ไหมเปิดเผ่า V4 แล้วสุ่มผลใช่ไหมอันนี้นะครับสูตรเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะ ปึ๊บแล้วเราก็สุ่มเลยนะทุกคน3 2 1เฮ้ยเฮ้ยทุกคนโห โห ไอเชี่ยไม่ได้ control แต่ได้ผลประตูอ่ะเฮ้ยถือว่าดีนะทุกคนเฮ้ยดีนะเชยสูตรน้องก็ได้นะทุกคนเฮ้ยขอบคุณมากๆนะน้องชายสูตรของน้องคนนี้นะครับเชดเค ได้ผล control ซะด้วย เชี่ยโคตรดีทุกคนพี่มีอย่างวะเดี๋ยวขอเก็บดูเอามีแล้วเช็ดแม่
ทุกคนใครก่อนที่จะไปดูนะทุกคนกดติดตามพี่ถึง 50,000 subscribe หน่อยทุกคนคือไอ้เชี่ยคือพี่โพสต์ลงนะทุกคนดูนะ เชี่ยคือพี่โพสต์ลงเนี่ยครับคือไปอ่านกันได้นะไปหาอ่านกันได้นะทุกคนอันนี้คือที่พี่โพสต์ลงนะครับทุกคนไปหาอ่านกันได้นะ
นี่ครับทุกคนนี้ก็จะเป็นทางด้านของเกียร์4ที่แอดมินได้ทำการโพสต์นะทุกคนเมื่อนานมาแล้วนะน่าจะปีที่แล้วหรือเปล่าแล้วก็อีกอันนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านโมเดลเกียร์4นะทุกคนที่ยังไม่ทำได้เสร็จสมบูรณ์นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางด้านทำเสร็จแล้วนะครับทุกคนที่โหดูมีมิติเมื่อขึ้นเลยทุกคนโหโคตรสวยเลยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านเกียร์4รูปผลเกียร์4นี่น่าจะตัดต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเกียร์5นะทุกคนเชื่อเอ้ยเกียร์4ยังไม่มาเกียร์5จะมาแล้วเหรอโอ้โหแล้วก็มีอีกวิดีโอนึงนะทุกคนที่เป็น fan-made นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูละกันนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนเชี่ยหุยดูดิหุยอันนี้เกียร์5อันนี้น่าจะเป็นทางด้านวิดีโอที่เขาได้ทำการทำขึ้นมานะทุกคนแต่ถ้ามันเป็นจริงน่าจะแบบโอ้โหพลังอันนี้น่าจะแบบตึงที่สุดในแบบ Blox Fruits แล้วนะทุกคนตบผลเสือเป็นผลแมวเลยอะทุกคนเยดโคตรเท่เชยดูดิโอ้โห มันคล้ายๆกับ map อะไรนะที่พี่เคยเล่นแต่ก่อนนะหุ้ยถามว่าเท่ไม่เท่นะทุกคน skill โคตรเวอร์วังอ่ะดูดิเยดมีออร่าอะไรด้วยโอ้โหโคตรตึงนะครับทุกคน โหวิดีโอ fan-made ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วก็พวกรูปอันนี้น่าจะเป็นทางด้านอัปเดตหน้านะทุกคนอัปเดตหน้านะเขาที่เขาจะเพิ่มเข้ามานะทุกคนพวกระบบอะไรต่างๆพวกรูปอะไรใหม่ๆทุกคนเกาะใหม่อะไรใหม่แล้วก็ทำผลใหม่นะไม่แน่ใจนะว่าเป็นผลอะไรนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบาย